เป็นเรื่องของ พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ครับและในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวแบบเดียวกับตะขาบครับผมซึ่งนี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เทคโนโลยีการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามธรรมชาตินะซึ่งเรื่องนี้มันจะไม่ได้เหมือนกับเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบกำลังภายในอะไรอย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นการที่เราเอารูปแบบการเคลื่อนไหวในธรรมชาติที่มันน่าจะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างที่มันตอบ solution เราได้เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาครับผมซึ่งสิ่งนี้มันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยเข้าไปสังเกตการเคลื่อนที่ของตะขาบบนพื้นที่ที่มันมีความขรุขระครับจนทำให้นักวิจัยเนี่ยสร้างหุ่นยนต์ที่มีขาเลียนแบบรูปแบบการเข้าโค้งนะการเดินเป็นรูปแบบโค้งของตะขาบนะครับซึ่งมันจะทำให้หุ่นยนต์สามารถที่จะเดินได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นครับผมเล่าถึงเรื่องของตะขาบนะครับตะขาบหรือกิ้งกือนะครับมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลไมเรียพอดครับผมก็เป็นสัตว์ที่มีลักษณะลำตัวยาวอย่างที่เรารู้จักนะครับมีขาจำนวนมากครับผมสิ่งสำคัญคือมันเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพเพราะร่างกายของมันมีความยืดหยุ่นและมีแขนมีขาต้องเรียกขาเนาะที่สามารถปรับรูปร่างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ครับ ทีนี้ครับในการวิจัยนะของนักวิจัยเนี่ยที่ต้องการจะเลียนแบบการเคลื่อนที่เหล่านี้เขาบอกว่าเขามักจะพบปัญหาเวลาทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมันมีขาหลายข้างที่ต้องเดินเนี่ยมันมักจะมีขาข้างหนึ่งครับที่มันจะทำงานผิดปกติเนื่องจากเรื่องของความเครียดนะไม่ใช่ความเครียดทางสมองนะหมายถึง tension หรือ stress นะครับที่มันเกิดจากการทำงานซ้ำๆนะอาจจะเกิดจากการย่ำการเลี้ยวบ่อยๆนะครับมันก็เลยเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ครับผมและในการควบคุมขาหุ่นยนต์จำนวนมากเนี่ยมันต้องใช้พลังของคอมพิวเตอร์จำนวนมากๆเลยครับเพื่อที่จะควบคุมมันทีนี้นักวิจัยจากญี่ปุ่นครับที่มหาวิทยาลัยโอซาก้าเนี่ยเขาพัฒนาหุ่นยนต์ myriapod ขึ้นมาให้มันมีลำตัวแบบหกส่วนนะหกข้อนะครับแต่ละส่วนเนี่ยจะประกอบไปด้วยขาสองขาที่มีข้อต่อที่ยืดหยุ่นได้ครับตัวโครงสร้างของหุ่นยนต์นะครับตามภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีขนาดความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรครับหนักเก้ากิโลกรัมเนี่ยทีนี้ส่วนที่มันแยกกันทั้งหกส่วนที่มีขาคู่หนึ่งติดอยู่เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยข้อต่อที่เชื่อมกันสองข้อที่มีความยืดหยุ่นครับมันก็จะช่วยให้การเคลื่อนที่ไอ้ขาเนี่ยมันสามารถที่จะหันเหเคลื่อนไหวไปในทิศทางต่างๆได้ดีนะคล้ายๆการขยับของตะขาบนั่นเองนะครับทีนี้พอทดลองไปสิ่งที่นักวิจัยพบนะครับคือเมื่อเราไปเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า pitchfork bifurcation ครับผมแปลเป็นไทยง่ายๆคือการแยกออกเป็นแฉกอ่ะอธิบายอย่างนี้ครับมันบอกว่ามันทำให้สิ่งนี้ทำให้เจ้าหุ่นยนต์รูปตะขาบเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินเป็นเส้นตรงได้อย่างมั่นคงครับ แต่ทีนี้สิ่งที่นักวิจัยมองเขามองอีกด้านครับว่างั้นเขาไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ครับแต่เขาเลือกที่จะปล่อยให้เจ้าหุ่นยนต์ตะขาบเนี่ยมันเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งไปทางซ้ายหรือขวาในรูปแบบที่เหมือนกับตะขาบแทนไปเลยครับผม ทางหัวหน้าทีมวิจัยนะครับคุณชินยะอาโออีเนี่ยเขาบอกว่า เราได้รับแรงบันดาลใจว่าแมลงเนี่ยมันมีความเคลื่อนที่ที่มันว่องไวเนี่ยเพราะพวกมันสามารถควบคุมความไม่แน่นอนแบบ dynamic ในการเคลื่อนไหวได้นะสิ่งนี้ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแล้วก็รับมือกับสถานการณ์อย่างรวดเร็วนั้นมันไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตามสามัญสำนึกปกติของมนุษย์เรานะเวลาที่เราจะออกแบบหุ่นยนต์ครับทีนี้การศึกษานี้ก็เลยได้ข้อสรุปว่าการควบคุม โดยการไม่ให้ไม่ต้องควบคุมให้หุ่นยนต์มันเดินทางเป็นเส้นตรงเนี่ยเปลี่ยนเป็นการควบคุมที่ความยืดหยุ่นแทนครับมันจะช่วยให้ลำตัวของหุ่นยนต์ตะขาบเนี่ยมันลดความซับซ้อนในการคำนวณลดการใช้พลังงานของคอมพิวเตอร์ในการควบคุมลงได้ครับผมและถ้าสำเร็จนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้มันก็จะมีประโยชน์ที่หลากหลายนะครับมันสามารถเดินทางไปสำรวจไปค้นหากู้ภัยในพื้นที่ที่มันมีข้อจำกัดยากๆนะพื้นที่ไกลๆสภาพแวดล้อมที่อันตรายไปจนถึงอาจจะพัฒนาเพื่อใช้เป็นหุ่นยนต์ที่สำรวจในต่างดาวดาวเคราะห์ดวงอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผม